สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการการประกวดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการนักขายของเมืองไทย
ครับ
นีโอสตาร์ Project 1 ค่ะ
ยิ่งใหญ่นะครับคุณเอครับบอกว่า
ค่ะ
วันนี้เป็นวันที่3แล้วที่เราเจอกันต้องบอกว่า Neo Life ของเราเป็นเวทีที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็เป็นการเปิดโอกาสให้กับน้องๆรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับก้าวสู่การทำงานในวงการนักขาย
ค่ะ
และเป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเองเข้าสู่วงการบันเทิงในสาขาต่างๆอีกด้วยนะคุณเอครับ
ใช่ค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ น้องๆที่ได้ร่วมเข้าประกวดถ้าหากว่าได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะ ก็มีของรางวัลรออยู่มากมาย
ครับ
อาทิเช่น รถยนต์ Mazda 2 มูลค่าถึง 600,000 บาทค่ะ เงินรางวัลอีก
ครับ
300,000 บาทนะคะ นอกเหนือจากนี้ยังมีรางวัลอื่นๆอีกกว่าล้านบาททีเดียวค่ะ แต่นอกเหนือจากรางวัลต่างๆ ที่จะได้รับนะคะ
ครับ
โอกาสเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าค่ะ เพราะยังมีโอกาสอีก 2 โอกาสที่น้องๆจะได้รับด้วย นั่นก็คือ
พี่เอพูดถูกแล้วครับนั่นคือการเป็น ambassador ของบริษัท Neo Life นั่นเองนะครับหรือว่าถ้าน้องคนไหนต้องการจะประสบความสำเร็จด้านการขายเรามีพี่เลี้ยงนะครับคอยแนะนำดูแลสร้างเสริมประสบการณ์ให้กับน้องๆก้าวสู่การเป็นประธานฝ่ายการตลาดของบริษัท Neo Life อีกด้วยนะครับ
ค่ะ เชื่อได้เลยว่าน้องๆ ก็มุ่งมั่นเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่าน้องๆ
ครับ
ที่เข้าร่วมประกวดนั้นก็เป็นสมาชิกของ Neo Life อยู่แล้วนะคะ แล้วก็หลายๆ คนก็กำลังก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งต่างๆ ด้วยนะคะ
ครับ
มีจุดมุ่งหมาย ที่จะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งที่สูงสุดก็คือประธานนะคะ
ครับ
จากการที่ได้พูดคุยกับน้องๆ หลายๆ คน
โอ้โหถือว่าเป็นความฝันของน้องๆเลยล่ะฮะ
และ ในวันนี้นะคะเราจะได้พบกับผู้เข้าประกวด 6 คนด้วยกัน เดี๋ยวช่วงหน้า 3 คนแรกจะเป็นใคร อีกสักครู่กลับมาติดตามค่ะ
สักครู่เดียวครับ
บนเส้นทางธุรกิจขายตรงของคนไทยกว่า1ทศวรรษที่ผ่านมา เราได้สร้างธุรกิจขายตรงให้เป็นอาชีพอิสระที่มั่นคงแก่ผู้คนทุกระดับอย่างมากมาย เราตระหนักดีว่าการสร้างธุรกิจขายตรงที่ดีและมั่นคงนั้นคือรากฐานสำคัญในการมอบคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับสังคมไทย ด้วยรางวัลแห่งเกียรติยศ สาขาสร้างงานสร้างอาชีพและรางวัลคืนชีวิตใหม่ให้สังคมไทย 3 ปีซ้อน ผมขอขอบคุณพี่น้องทุกๆคนที่ให้ความไว้วางใจในธุรกิจขายตรงของคนไทยได้มุ่งสู่ความสำเร็จเป็นอันดับหนึ่ง วันนี้เราพร้อมขยายธุรกิจเครือข่าย Neo Life ไปสู่อาเซียนด้วยศักยภาพธุรกิจขายตรงของคนไทยอย่างมั่นคงและยั่งยืน คุณพร้อมหรือยังที่จะก้าวสู่ความสำเร็จกับเรา
ก้าวสู่ 12 ปี Neo Life ก้าวไกลสู่สากล
ในภารกิจประจำวันที่ต้องพบกับลูกค้า ถึงแม้งานจะยุ่งเพียงไหน และเวลาจะมีน้อยเพียงใด รัฐก็ไม่เคยปล่อยปละละเลยตนเอง เพราะรัฐมั่นใจในผลิตภัณฑ์ Bio Advanced Day Cream ผสมสารสกัดจากทองคำ องุ่น โสม และเห็ดหลินจือ ช่วยปกป้องผิวพรรณรัฐให้ดูสว่างใส พร้อมรับกับภารกิจใหม่ระหว่างวัน Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
Coffee สนับสนุนโดยธุรกิจกาแฟเพื่อสุขภาพ New Life Coffee.
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจเจาะลึกข่าวสารด้านเศรษฐกิจ สยามธุรกิจเจาะเกาะติดทุกข่าวสาร
กลับเข้าสู่ นีโอสตาร์ Project 1 กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ และขณะนี้เราก็อยู่กับผู้เข้าแข่งขันอีก 3 ท่านแล้วนะครับปรบมือต้อนรับน้องๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องเรียนให้คุณผู้ชมรับทราบ แล้วก็ให้น้องๆรับทราบด้วยนะคะว่า
ครับ
คณะกรรมการของเราเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ณที่แห่งนี้นะคะ แต่ว่าท่านก็รับชมอยู่ผ่านทางหน้าจอ ในขณะที่เรากำลังออกอากาศสดๆ อยู่ในขณะนี้นะคะ
ถูกต้องครับผม
รวมไปถึงทางโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆนะคะที่เราเคยได้ประชาสัมพันธ์ไปแล้ว อันได้แก่แอปพลิเคชันนะคะ
แอปพลิเคชัน
หรือว่าทางเว็บไซต์ของเราด้วยนะคะ www.neotv.co.th นะคะ
ครับ
คุณผู้ชมเองก็สามารถรับชมได้
ครับ
และที่สำคัญค่ะ อย่ารอช้านะคะ รักใครชอบใครสนับสนุนใคร ก็โหวตมาได้เลยค่ะ 4649888 นะคะ คะแนนโหวตของคุณผู้ชม 70%มีผลอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ อีก 30% ก็เป็นคะแนนที่ได้รับจากท่านคณะกรรมการนั่นเอง
ใช่ครับ ฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเราเป็นผู้ประกวดเนี่ยต้องทำให้ทุกนาทีเนี่ยมีค่าและให้ทุกคนเห็นความสามารถของเราด้วยนะฮะแต่การสัมภาษณ์การแสดงออกบนเวทีนะครับคุณเอครับเอาละครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะฮะเรามาเริ่มต้นที่หมายเลข
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
N9 กันเลยดีกว่านะครับสำหรับน้องนิจนันแก้วเคนหรือว่าน้องพลอยอายุ 16 ปีแล้วนะครับสวัสดีครับ ความสามารถของเธอไม่ธรรมดานะฮะคุณเอนะครับเขาบอกว่าสำหรับน้องพลอยเนี่ยความจริงแล้วนี่เคยประกวดเวทีระดับอำเภอมาแล้ว
ค่ะ ประกวดอะไรคะ
ประกวดร้องเพลงค่ะ
ร้องเพลง
ประกวดร้องเพลงร้องเพลงประเภทไหนคะ
เพลงไทยลูกทุ่งค่ะ
โอ้โหนะ
ทำไมถึงชอบเพลงลูกทุ่งฮะเด็กดูวัยรุ่นมากเลยนะคุณเอ
เก่งนะ ร้องยากนะแล้วร้องยากด้วย
ทำไมถึงชอบเพลงลูกทุ่งครับ
อยากจะรักษาวัฒนธรรมไทยค่ะ
ครับผม
แบบวัยรุ่นช่วงนี้ใช่ไหมคะก็แบบจะสนใจเพลงสตริงฮิปฮอปแบบนี้แต่
ครับ
ไปปละละเลยเพลงลูกทุ่งไปบ้างแต่เราก็รักไทยเอาไว้แล้วก็คนไทย
มีนักร้องที่เป็นไอดอลของเราไหมฮะน้องพลอย
มีค่ะคุณแม่พุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ
โอ้
โอ้โห
คนนี้เนี่ยที่หนึ่งในใจของคนที่ชื่นชอบเพลงลูกทุ่งอยู่แล้วนะคะ
ถูกต้องนะครับผม
นอกเหนือจากความสามารถในเรื่องของการร้องเพลงถามน้องพลอยนิดหนึ่งทำไมถึงสนอกสนใจ Neo Life ของเราคะ
คือบริษัท Neo Life นะคะก็ก่อตั้งมาตั้ง 12 ปีแล้ว ก็คือว่าเราทำงานแบบเรียนไปก็ทำไปได้ก็คือเราเป็นเจ้านายตัวเองแบบไม่มีใครมาสั่งเราเนี่ย
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะนี่คือความคิดของน้องอายุเพียงแค่16เท่านั้นเองนะคุณเอ
เด็กรุ่นใหม่ไฟแรงจริงๆ
แล้วมีความคิดเรื่องของการเป็นนักขายด้วยถามจริงส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบการเป็นนักขายด้วยไหมฮะ
ชอบค่ะ
เพราะอะไรฮะ
คือว่าชอบ ประสบการณ์ชอบ อิสระขายตรงชอบแบบนี้
ล่ะครับมาพูดถึงเรื่องของความสามารถที่น้องพลอยจะแสดงให้กับเราในวันนี้บ้างวันนี้เตรียมอะไรมาโชว์ให้กับเราครับ
คือวันนี้ เพลงสีกาสั่งนาคค่ะ
โอ้ไม่ใช่เพลงธรรมดาเลยครับคุณผู้ชมครับ
เป็นการแหล่ใช่ไหมคะ
เป็นการแหละ
ใช่ค่ะกะแหล่
ไม่ธรรมดาเลยค่ะเพราะฉะนั้นอย่ารอช้าเลยนะคะไปรับชมความสามารถของน้องพลอยกันเลยค่ะ
เอาละครับ เชิญเลยครับ
โอนาคจ๋า สีกาขอสั่งน้ำตาไหลหลังก่อนจะจากไป ถึงคราวแล้วหนอ ต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวร มาห่มกายปฏิบัติแบบองเออ เออ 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 นัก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  ปฏิบัติแบบอง พระทรงชัยเพื่อแผ่บุญให้ ไปถึงโยมจะเป็นผู้นำเดินตามธรร มะนาคต้องลดละ จากข่าวครึกโครมอย่าได้ทำชั่วทำตัวโสมมคอยสอนญาติโยมทุกๆวัน จะจากกันไป จะจากกันไป ใจแทบสิ้นจากไปครองสิงเป็นแก่นสารทุกเช้าทุกเย็นเคยเห็น ทุกวันจำต้องจากกันเนอไปแสนไกล ไปเอาผ้าเหลืองมาไว้ห่ม